สวัสดีครับผม แหมวันนี้มาเจอกันอีกแล้ว <coughs> ก็มาทำใจ <laughs> ขายรถของเล่นครับ เป็นรถวิบากครับผม รถผมเอง ใช้เอง ขี่เอง ซ่อมเอง ทำเอง แต่งเอง รถเป็น230ครับ KLX 230ใครอยากหาอยู่ ไปขี่ได้เลย เพราะว่าทำหมดแล้ว ช่วงหน้าเป็น CRF ครับ ช่วงหลังซับแทง ตัดแทงเรียบร้อย ไม่แข็งมาก ไม่นุ่มมาก ปรับได้ครับ ปรับตรงนี้ได้ เครื่องทำอะไรมามั่ง เครื่องมีทำลูกครับ อัพลูกให้ขี่สนุกขึ้น เป็นลูก 69 standard น่าจะ 79 78 78 77 79 ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ช่างบอกแนะนำ 69 ครับ ข้อเดิม ก้านเดิม เปลี่ยนแค่ลูก ของแต่งก็มี พักเท้าเซต้า มือเบรกเซต้าแท้นะครับ สองข้าง รับประกันครับ งอมาแล้ว ไม่หัก การ์ดแฮนด์ ไม่ค่อยได้ขี่ครับ แล้วก็ไฟตา KTM ติดสติกเกอร์ใหม่ ใครไม่ชอบลอกทิ้งได้เลยครับ ติดก็เป็นชื่อคุณพ่อครับ ก็เปลี่ยนยางแล้วหน้าหลัง เปลี่ยนยางมายังไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ ยางก็ยังพอใช้ได้ครับ ส่วนมากผมขี่ถนนดำมากกว่าขี่เล่น เครื่องก็เพิ่งทำมาไม่กี่เดือนนี้เอง ใช้น้อยครับ ขี่น้อย เรือนใหญ่ครับ หัวฉีดโต ทำให้มันเหลือๆไปเลย แล้วก็ คว้านเรือน ให้กว้าง เครื่องยังดีอยู่เลยครับผม โซ่สเตอร์ยังเต็ม เอาไปขี่ได้เลยครับ เอาไปดูแลต่อได้เลยครับผม โช้คหน้าเป็นโช้คหัวกลับแล้ว จริงๆผมขายคู่นะ ขายกับเจ็ตสกีด้วยขายคู่กัน ขายคู่ผมขาย125,000โคตรถูกเลย ซื้อ CF ได้คันเดียวเอง นี่ซื้อวิบากแถมเรือด้วยครับใครสนใจ รถใหม่ๆก็แสนกว่าบาทแล้วครับ นี้ผมซื้อมือสองมาทำครับ ไม่ได้มือหนึ่งของผมนะ เปลี่ยนไปเรื่อยครับ แต่ตอนนี้ต้องใช้ตังค์ละ ขอขายก่อน ของเล่น หมดเลย ขายเรือ ขายวิบากครับ ก็ลองคำนวณดูครับว่าตกคันเท่าไหร่ 2 คัน ผมเอา125,000ครับ คุยกันได้นิดหน่อย รถไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เข้าเนื้อละ <laughs> เกิน เข้าเนื้อไปเยอะครับ แต่งไปเยอะกว่าจะได้สภาพนี้ขี่อย่างนี้ครับ เครื่องเขาต้องทำ ถ้าแยกวิบาก ตอนนี้ผมบอกไป71ครับ 71 71,000ว่าแพงไปก็ต่อรองกันครับ ลดได้ไม่เยอะครับ เลยว่าลดไม่เยอะ เรือก็ 56,000ครับ ถ้าผมแยกนะ เรือ 56,000เรือสวยครับ 35 ชั่วโมง เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ เรือ อันนี้เอาวิบากก่อน ถ้ามี คนสนใจครับ จะแยกหรือจะเหมา ได้เลย ได้2ชิ้น พร้อมเล่นครับผม นี่ผมใส่ พัดลม มีไฟหน้า ไฟท้าย เรือนไม้ไม่มี มีพัดลมครับ สายป่าครับ ติดพัดลม ติดทำไมไม่รู้ ติดไว้ก่อน แบตลูกใหญ่ แบตลูก 2,000 ฝาแล้ว ใส่ เอาไว้ใช้พัดลมด้วย ก็ใช้ไฟหน้า ไฟท้ายได้ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติด ไฟท้ายติด ขี่กลางคืนได้ครับ ทะเบียนพร้อมโอนครับผม สตาร์ทเครื่องให้ดู ล้างเครื่องยนต์ก่อน ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำเข้าท่อ ไม่มีควันไม่มีเงา ตึงๆครับชุดไฟ Honda ครับ กอง ลั่นๆตึงมือ ชุดไฟเป็นชุดไฟ Honda ครับ remap ได้อยากชอบแบบไหนไปรีเอาครับ มาลองขี่ก่อนตึงแน่นอนครับ สนามได้ Enduro ได้ครับ โอเคครับสนใจก็ดูรถได้ที่ ระยองอำเภอบ้านค่าย บนหนองละลอกอยู่ตรงข้ามอบต.หนองละลอกเลยครับ ลองดูเฟซผมได้ หน้าเพจผมได้ไม่ต้องกลัวครับ ขาย ของเล่นแค่นี้จิ๊บจอยครับ ลองมาดูครับมาขี่มาชอบครับ เอาไม่ชอบ ซื้อไปใช้ สวัสดีครับ ลืมเบอร์โทรครับ 062-716-6635 ของอั้นครับผม มาดูรถก่อนครับไม่เก็บมัดจำไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ ขอให้มาดูรถอย่างเดียวครับ ราคาคุยกันหน้ารถครับผม สวัสดีครับ